หากจะพูดถึง ฆราวาสจอมขมังเวทอันดับหนึ่งของเมืองไทย ถ้าเอ่ยชื่อไปคงไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งทหารเรือไทย และทรงเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ร่ำเรียนพุทธาคมจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ร่ำเรียนพุทธาคมจากหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต ร่ำเรียนพุทธาคมจากหลวงพ่อพิงวัดบางประกอก ร่ำเรียนพุทธาคมจากหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ร่ำเรียนพุทธาคมจากหลวงพ่อจรวัดดอนรวบ โดยเฉพาะหลวงพ่อจรแห่งวัดดอนรวบ ช่วงที่ท่านมาราชการที่จังหวัดชุมพร ก็ได้ไปมาหาสู่หลวงพ่อจรอยู่เป็นนิจ หลวงพ่อจรแห่งวัดดอนรวบ ท่านคือหนึ่งในสิบพระเกจิอาจารย์ของเมืองไทย ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ขณะนั้นสมเด็จพระสังฆราชเข แห่งวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงมีพระดำริในการทดสอบพลังจิต และความเข้มขลังของพระเกจิอาจารย์ทั่วแดนสยาม ที่วัดพระปฐมเจดีย์ในว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะพระดีเกจิดังในสายวิปัสสนากรรมฐาน และเฟ้นหาสุดยอดพระเกจิอาจารย์ โดยได้นิมนต์พระเถราจารย์และพระเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วแดนสยาม มาชุมนุมกันมากกว่า หนึ่งร้อย รูป โดยใช้วิธีทดสอบคือนำกบใส่ไม้ วางบนท่อนไม้ สมเด็จพระสังฆราชทรงบอกกติกาว่า พระเกจิอาจารย์ทุกรูปต้องใช้พลังจิต บังคับให้กบใส่ไม้ วิ่งใส่ไม้ไปกับ โดยที่กบห้ามหล่นลงมาเด็ดขาด หากท่านไหนพลังจิตแก่กล้าจริง ก็จะสามารถทำได้โดยง่าย หากท่านใดพลังจิตยังไม่สุดก็ต้องยอมล่าถอยออกไป ผลการทดสอบผ่านไปสามวันสามคืน พระเกจิอาจารย์ส่วนใหญ่สามารถใช้พลังจิตบังคับกบใส่ไม้ได้ทั้งนั้น แต่สามารถบังคับให้วิ่งไปข้างหน้าได้อย่างเดียว ไม่สามารถบังคับให้ถอยหลังกลับมาได้ มีเพียงพระเกจิอาจารย์สิบรูปเท่านั้นที่สามารถบังคับกบใส่ไม้ได้ทั้งไปและกลับ หนึ่ง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สอง หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยจังหวัดสมุทรปราการ สาม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพ สี่ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี ห้า หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หก หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เจ็ด หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม แปด หลวงพ่อจรวัดดอนรวบจังหวัดชุมพร เก้า หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม สิบ หลวงพ่อทองวัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยการนี้ทางวัดดอนรวบจังหวัดชุมพร ได้ขอบารมีดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือที่พวกเราชาวไทยรู้จักในนามเสด็จเตี่ย แล้วบวงสรวงดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อจรวัดดอนรวบ อดีตเจ้าวาดวัดดอนรวบ เพื่อจัดสร้างเหรียญที่ระลึกในโอกาสครบรอบร้อยปีวัดดอนรวบ ครบรอบหนึ่งร้อยปีวันสิ้นพระชนม์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดร่วมบูรณะศาลาการประเรียนวัดดอนรวบ พร้อมทั้งถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดดอนรวบที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา โดยหลวงพ่อหลายุติโก วัดดอนรวบจังหวัดชุมพร ปัจจุบันท่านสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบเจ็ด พรรษา พระเกจิอาจารย์เพียงรูปเดียวของจังหวัดชุมพร ผู้สืบสายพุทธาคมโดยตรงจากหลวงพ่อจรวัดดอนรวบ ได้มีมติเห็นชอบพาคณะสัตยาญาติโยม บูรณะศาลาการประเรียนหลังเก่าสมัยหลวงพ่อจร และเป็นศาลาที่เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เคยมาสนทนาร่ำเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อจร การันตีเนื้อเงินเพ้นสี ลายเสือ หน้าเสือ เพ้นองค์เสด็จเตี่ย และเครื่องแบบสวยมากๆครับจำนวนหนึ่งเหรียญ การันตีเนื้อเงินเพ้นสี องค์เสด็จตี่และเครื่องแบบ รายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ท่านไหนเปิดเจอสองรายการนี้แล้วอยากจะออกต่อสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับเช่าไว้เองสำหรับเนื้อเงินสองเหรียญนี้นะครับ แล้วก็รายการอื่นๆอีกมากมายตามใบรายการที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ การันตีว่าสวยทุกเหรียญและเป็นรายการพรีเมียมงานจิวเวลรี่ทุกเหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ รายการลุ้นเนื้อจัดสร้างน้อยแค่ สี่สิบเก้า ลังหรือ สี่พันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับ จะเป็นเหรียญพิมพ์รูปไข่นะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรอยู่ในพิมพ์ครึ่งองค์ ส่วนด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นยันเกราะเพชรซึ่งมีพุทธคุณครอบคลุมจักรวาลครับ ร่วมบุญเช่าบูชาที่ลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับสำหรับพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ พระปลุกเสกไปแล้วนะครับในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา โดย สี่ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดชุมพร โดยมีหลวงพ่อหลา วัดดอนรวบจุดเทียนชัย และ สาม พระเกจิอาจารย์แห่งเมืองชุมพร ร่วมนั่งปลกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านในวันที่ สาม มกราคมนี้นะครับ ท่านไหนที่เช่าบูชาเหรียญรุ่นนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ผมก็จะมีของขวัญปีใหม่มอบให้ทุกท่านที่ร่วมเช่าบูชานะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ